โอเคครับทุกคนครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชื่ออั้มนะครับทุกคนครับโอเคเลยก็กราบสวัสดีคนดูใหม่แล้วก็คนดูเก่าด้วยนะครับเนาะก็คนดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะโอเคครับทุกคน ก็คลิปนี้เป็นคลิปดันแต้มเนาะก็ตอนแรกกะว่าไม่รู้สินะครับว่าซีซั่นนี้ผมจะไปเกรียนได้หรือเปล่านะแต่ด้วยความที่ว่าผมนั้นทุกซีซั่นผมจะขึ้นแต่แดงแต่แดงเนาะแต่ว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่แปลกใหม่หน่อยก็คือว่าผมจะดันแต้มขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนเพราะปกติแล้วผมขึ้นแดงปุ๊บผมก็จะ re-rank ตัวเองไปอยู่ rank Plat เนาะแต่ว่าก็ซีซั่นนี้ผมอยากจะลองขึ้นไป rank สูงดูเนาะก็อาจจะไม่ถึง Grand อาจจะแบบแดง1ดาวแดง2ดาวแดง3ดาวก็ว่ากันไปเนาะนะครับผมก็เป็นผู้เล่นที่ไม่เก่งเนาะแต่ก็อยากจะทำคลิปนะครับทุกคนเนาะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะนะครับถึงผมจะเล่นไม่เก่งแต่ผมก็นั่นนะครับเนาะก็อยากทำคลิปเนาะโอเคเลยครับ ก็ผมจะเปิดตั้งค่าดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็ตอบสนองตามนี้เลยนะครับเนาะตั้งค่าของผมก็เป็นตั้งค่าที่ผมใช้เป็นหลักๆเลยเนาะนะครับเนาะส่วน DPI ผมไม่ได้ปรับนะครับทุกคน DPI ผมก็ใช้ตามที่เขามาให้ ตามที่โทรศัพท์เราให้มาเลยนะครับทุกคนเนาะนะครับก็กล่อง Red Dot ก็ปรับ 97 scope 2 ก็ปรับเป็น 98 ส่วน scope 4 ก็ปรับเป็น 100 นะครับเนาะส่วนลำกล้อง sniper ก็แล้วแต่จะปรับเลยเนาะแล้วก็มุมมองอิสระอันนี้ผมไม่ได้ใช้เนาะผมเลยปรับไปก็เล่นเล่นเสร็จเลยนะครับทุกคนเนาะการควบคุมก็ตามนี้เลยครับทุกคนเนาะ นะครับเก็บของก็ผมจะชอบเก็บเองมากกว่าเนาะนะครับกราฟิกเกมก็ปรับเป็นปกติเนาะนะครับกลัวมัน lag นะครับเนาะนะครับนี่เลยตามนี้เลยเสียงก็ปกติเลยแจ้งเตือนก็ปกติเหมือนกันครับแล้วก็ เรามาดูตั้งค่านะครับเนาะตั้งค่าของการเล่นเนาะนี่เลยตามนี้นะครับทุกคนเนาะ นะครับ ผมจะไม่ชอบใช้ ปุ่มยิงทรายเนาะเพราะนั้นก็มองข้ามไปเลยนะครับเนาะก็ปรับตามผมไปเลยก็ได้นะครับทุกคนเนาะนะครับ ตามนี้เลย ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนเนาะเพราะว่าผมจะทำคลิปเปิดตั้งค่าทุกรอบเพราะว่าเผื่อมีคนถามว่าตั้งค่าอะไรเนาะก็ตามนี้เลยนะครับเนาะ โอเคเลยก็ ขอย้ำอีกทีนะครับผมเป็นผู้เล่นที่ไม่เก่งเนาะแต่ก็อยากจะทำคลิปนะครับเนาะผมก็จะพยายาม เล่นให้เก่งแหละนะครับเนาะจะพยายามให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะก็ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน ซีซั่นนี้อาจจะขึ้นได้แค่แดง3ดาวหรือว่าแดง2ดาวก็ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนเนาะแต่ผมจะพยายามขึ้นแล้วก็จะพยายามเล่นให้เก่งด้วยนะครับทุกคนเนาะก็ฝาก คนดูกดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามแบบให้คนที่เล่นแบบไม่เก่งอย่างผมด้วยนะครับเนาะ ก็ขอตัวเอ้ยขอตัวแหละ ก็ <laughs> ขอนะครับเนาะนะครับก็อยากมีซับเขาบ้างนะครับเนาะก็อยากมีคนติดตามเยอะๆบ้างนะครับเนาะโอเคครับถ้าว่าอะไรแล้วงั้นก็เราไปดูคลิปกันได้เลยนะครับเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับ
เออพี่อ้ำตรงพี่อ้ำแตกไอ้ไปช่วยเขาดิมาชับแตก
อืม ตาย
พี่อ้ำอันนั้น M4 ดีกว่านะพี่อ้ำอัพอะมันจะแรงแรงกว่ากอซ่า
อุ้ยข้างบนข้างบน เต้นเต้น
ป่องอะพี่อ้ำอยู่ในป่องตัวหนึ่งอะ นั่นนั่นอันเวิร์ดกดค้างกดค้าง ได้สองเลยนะเมื่อกี้เนี้ย วิโดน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  อีกลูกนึงไป น่าจะเข้าหน้าต่างนะเอ้ย
ผมว่า
รู้ได้ไงวะพี่อ้ำ อีกพี่อ้ำอีกลูกนึงไป
อุ้ยไอ้ปืนคู่แรงนะน่ะ
อีกคู่ไฟกับสีฟ้าใช่ไหมล่ะ
แต่มันยังไม่เข้ามา แตก
ไม่แตกมานี่มาแล้วนี่
อุ้ย เออเออแตกแตกพี่
ชูเพื่อนมาชูเพื่อน พี่อ้ำอีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวตายระเบิดอะ
ก็น่าจะไม่มีแล้ว
มีกดค้างมาเยอะๆกดค้างมาเยอะๆไป ติดติดติดโดนจังหวะนี้ครับโอ้โหแตกสวย
ตัว
หนึ่งคนอีกคนนึง
เดี๋ยว
พี่อ้ำจังหวะนี้พี่อ้ำโอ้โห อุ้ยพี่อ้ำ เม็ดเดียวพี่อ้ำ เย้
เดี๋ยวถ้าเขาชักไม่หยุด
ถ้าแตกตายเลยนะพี่นะ
ต้องขึ้นแล้วล่ะ
ได้ปะ
ไอ้ตาต้องหลังซ้าย
ล้ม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 ชุบได้ปะ
หน่อย จะระเบิดจริงๆคนจริงๆพี่การระเบิดอ่ะ มาดิขึ้นนะขึ้นนะขึ้นนะขึ้น ใครลาดวะ ว่าแค่10 นัดอะเขาบอก10 นัดอะ
เธอเขาไม่มียาเลยเขากล่องเลย
ข้างเขา
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
อ่าจัด
ไม่มีไม่มียา
เอฟ ยิงได้
สะพานไหนสะพานซ้าย
สิบสะพานเลยสะพานที่เจ็ด เนี่ย
มันป้อมยังไม่ตายอีกเหรอ
ป้อมดาวถ้าผมยิงดาวชั้นหนึ่งอ่ะตี
ไกลไปไหนวะ เหลือสองตัว
เอาไปนะเขาจะเอาเกาหลี โอ้ยจะขึ้น
มีคนมาอีกมีคนมาอีก
นี่เสียงครับเสียง
เสียงแล้ว
เอามาก่อน
ไม่มีจะมาหลังมาก๊อปหลังมา
นี่บ้าน
ตาย
แค่นั้นแหละเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเอาเปลี่ยนปืน แม่งคาจบเกมได้อะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่งั้น
เปลี่ยนปืน
ชาร์จคนเดียวไม่ไหวหรอก
เออบอกเปลี่ยน
ไม่เป็นไรแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ไม่ได้ ก็หมด
ข้างหน้าบ้านในบ้านในบ้าน ซ้
โอ้โคโน
ำผมใต้มอลงไป ไอตัว
ขึ้น